สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมมาเจอกันอีกเหมือนเคยนะครับ กับช่อง TON MEE KIK วันนี้ก็เป็นปี 2526 แล้วนะครับผม ก็วันนี้ที่ออกมารับงานก็จะเป็นเช้ามืดของวันที่ 11 นะครับผมเป็นวันอาทิตย์ ผมก็ออกมา จากบ้านตั้งแต่ตี 4นะครับผม ตี 3กว่าๆเกือบตี 4ก็ออกมารับงานเดี๋ยวนี้ก็ชอบวิ่งมืดๆนะครับผม ก็ได้งานมา2งานแล้วก็ตอนแรกก็จากบ้านไปแถวสุขุมวิท แล้วก็ได้งานจากแถวสุขุมวิทนะครับแถวแบริ่ง มาแถวสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งก็สังเกตอะไรบางอย่างนิดนึงว่า ตอนที่ผมรับงานมาส่งที่สุวรรณภูมิเนี่ยผม ก็คิดว่าแบบ คงได้งานกลับใช่ไหมครับผมเพราะว่าก่อนปีใหม่อ่ะ ผมไปส่งงานที่สนามบินสุวรรณภูมิได้งานกลับตลอดเลยเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะ ชาวต่างชาติเขาเดินทางเข้ามาประเทศไทยเยอะมากนะครับผมยากมากมากจนล้นเลยอ่ะ รถแบบไม่พอเลย ผมไปอยู่แถวลาดกระบังอ่ะฮานยังเด้งมาที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมซึ่งวันนี้ก็ไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ เงียบกิ๊บ ไม่มีงานเลยแล้วก็ผมลองวนไปดูที่ขาเข้าดูด้านล่าง ไม่มีคนเลย ไม่มีใครมารองานไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็ ขับออกมาจากนอก สุวรรณภูมิเพื่อมาหางานแถวถนนอ่อนนุชนะผมถนนลาดกระบังอ่อนนุชเนี่ยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีเลย ผมเพิ่งไปสังเกต ก่อนหน้านี้เห็น มาปรับปลายนะครับผมว่า ในช่องสื่อโซเชียลออนไลน์ที่เขาบางคนเขาบ่นกันว่าช่วงนี้ฮานน้อยฮานไม่ค่อยมีเลย ฮานไปไหนหมดก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับผมวันนี้ว่า จะมีงานหรือเปล่านะครับผมปี 2526 วันนี้ก็เป็นคลิป รับงาน วันแรก นะครับผม ของ ปี 2526 งานวันแรกที่ผมวิ่งแบบเต็มวันเลยนะครับผมก่อนหน้านี้ก็เคยรับมาบ้างแล้วก็แต่ว่าไม่เต็มวันช่วงปีใหม่ผมก็ไม่ได้วิ่งนะครับผมเพราะว่า รถพังนะครับ <laughs> ไม่ใช่รถหรอกตัวโช้คนะครับผมตัวโช้คมีปัญหาเพราะว่าใช้ฮานมาเป็นแสนกิโลแล้วก็ถึงระยะเวลาของมันก็ช่วงนั้น ก็ลืมสังเกตพอมาเสียช่วงปีใหม่ก็ไม่มีร้านเปลี่ยนก็เลยไม่กล้าออกไปไหนนะครับผม ก็อยู่แต่บ้านก็เดี๋ยววันนี้ก็มารับงานให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งหลัง ปีใหม่ว่าจะเป็นอย่างไรโอเคเดี๋ยวผมไปหางานที่3ก่อนตอนนี้ก็ขับมาเรื่อยๆยังไม่มีงานเลยเปิดทุกแอปเลย Bolt inDriver Grab LINE MAN เงียบกิ๊บ โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหางานก่อนครับผมไป ตอนนี้ก็เดินทางมาจนถึง 7 โมงกว่าๆแล้ว เกือบจะ8 โมงแล้วนะครับผม ก็ <coughs> ตอนนี้อยู่แถว ถนนปรีดีพนมยงค์นะครับผมเมื่อกี้รับ งานมาจากแถว เมืองทองธานี วันนี้ราคา ก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะครับผม ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่มากวันนี้ก็ได้หานไกลซะเป็นส่วนใหญ่ประมาณสัก200ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะได้งานไปแถวหมอชิด จาก แถวพระโขนงนะครับผมเดี๋ยวไปรับกำลังเดินทางไปรับผู้โดยสารอยู่ ตอนนี้ก็ได้ยอดประมาณสักพันกว่าและพันต้นๆ1,100 1,200ประมาณนั้นผมไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่เพราะว่างานมันเข้าต่อเนื่องตลอดเลยไม่ได้นับไม่ได้ดูยอดด้วย แต่ผมเห็น ในโซเชียลล่าสุดนะครับผมอะไรราคาของมอเตอร์ไซค์นะครับผม โคตรถูกเลยราคาของมอเตอร์ไซค์ที่เป็น Bolt นะครับผมเพราะว่าผมก็ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยบางวันช่วงเช้าๆอะไรแบบนี้บางทีบางวันช่วงเช้าบางวันเนี่ยผมก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์บ้างบางที ไปรับ3กิโลไปส่ง7กิโลได้40บาทอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ถือว่าน้อยอยู่ Bolt อัตรากิโลเฉลี่ยของมอเตอร์ไซค์ผมเห็นประมาณสัก3บาท4บาทอันนี้ส่วนมากเป็น โซนแบบ กรุงเทพชั้นนอกนะครับผมแต่ว่า ดีๆมันก็มีนั่นแหละครับผมแต่มันก็มีน้อย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวช่วงสิ้นเดือน มีนาคมนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับผมเพราะว่ารถผมยังไม่ได้จด ทะเบียนรับจ้างเป็นรถสาธารณะนะครับผมรถรับจ้างสาธารณะนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าโดนบล็อกโดนอะไรก็เดี๋ยวค่อยหาทางเอาใหม่นะครับผม <laughs> โอเคตอนนี้เดี๋ยวไปรับผู้โดยสารก่อนนะครับผมไป วิ่งข้างล่างหรือขึ้นด่วนครับ
ขึ้นทางด่วนได้ค่ะแต่ว่าจ่ายก่อนนะคะ
ได้ครับผม
ก็ขอบิลทางด่วน
ได้ครับ ถ้าขึ้นตรงนี้มันจะสองสามด่านแพงไปขึ้นตรงนู้นนะครับ
อ่า
หรือขึ้นได้เลย
ได้เลยค่ะ
โอเค เพราะถ้าขึ้นตรงนี้จะน่าจะโดน3ด่าน ครับผมตอนนี้ล่วงเลยมาจนถึงบ่าย 3แล้วนะครับผม ก็เริ่มวิ่งงานก็ประมาณสักตี 3กว่าๆตอนนี้ก็ประมาณสัก12 ชั่วโมงแล้ว ก็มาโผล่อยู่แถวบ้านนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยว วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนช่วงระหว่างทางก็ ไม่ได้พูดคุยอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับผมว่า รับงานปี 2026 เต็มวันเนี่ย เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมตอนนี้ผมวิ่งไปทั้งหมด 3 แอปนะครับผมวันนี้ที่รับงานไป 3 แอป แอปแรกเลย แอปหลักเลยนะครับผมเป็นแอปของโบะได้ไปเท่าไหร่วะเดี๋ยวขอดูก่อน ของโบะได้ไป 1,868 บาทนะครับ ไม่รู้กี่เที่ยว ก็สามารถจะวิ่งโบะเป็นหลัก อันที่2เป็นของ Grab นะครับผมของ Grab เนี่ยได้ไป 437 บาทนะครับผมวิ่งไป2เที่ยวของ Grab ผมไม่ค่อยวิ่งสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าราคาถูกมาก ผมว่าเดี๋ยวนี้เริ่มจะถูกสุดแล้วยิ่งชานเมืองยิ่งถูกถูก ผมก็เลยไม่ค่อยได้รับส่วนมากจะไปโบสซะส่วนใหญ่แล้วก็ผมจะรับอีกงานหนึ่งอีกแอปหนึ่งนะครับผมก็คือเป็น Line Man Driver LINE MAN Driver เนี่ยที่ผมรับเพราะว่ามันมีโบนัส แล้วก็โบนัสผมว่าไม่ยากด้วยนะ แต่ว่า LINE MAN ก็ราคาก็จะแอบต่ำอยู่นิดนึง แต่ว่าถ้าใครขับ เต็มแบบเพื่อเอาโบนัสอ่ะผมว่าก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าโบนัสไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำยากอะไรมากมายนะครับผม เดี๋ยวผมลองอ่านให้ดู ของ LINE MAN ก็ วิ่ง2งานได้โบนัส100 3งานได้โบนัส200 5งานได้โบนัส350 7งาน550 12งาน500 12งาน 1,000 บาท ผมว่าถ้าวิ่งเฉพาะ LINE MAN อย่างเดียว 12 งาน ผมว่าก็พอทำได้อยู่นะครับผมแต่ว่าบางที LINE MAN เนี่ย ผมมา รับงานไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับผมเพราะว่า LINE MAN งานมันไม่ได้มี ทั่วเหมือนกับ Bolt นะครับผมก็เลยรับบ้างเป็นจังหวะจังหวะก็เลยได้มาแค่ 5 งานได้โบนัสมา 350 นะครับผมยอดได้จะประมาณนี้นะผมยอด เต็มๆตอนเนี้ย ไม่รวมโบนัสก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 บาทหักค่าน้ำมันอีกประมาณสัก600-700 600-700นะครับผมก็กำไรประมาณ 2,000 บาทรวมโบนัสก็กำไรประมาณสัก 2,500 นะครับผมถ้ารวมโบนัสและ 12 ชั่วโมงก็ได้ 2,500 ก็ได้ประมาณสัก กำไรชั่วโมงละประมาณสัก200 นิดๆก็ถือว่าโอเคอยู่วันนี้ ผมวันนี้วิ่งโซนนอกซะเป็นส่วนใหญ่วิ่ง แบบราคา 200 เยอะมากราคาแบบ200 อัพ199ราคาต่ำร้อยไม่ค่อยมีนะครับผมนานๆครั้ง ราคา Bolt ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ แต่วันนี้ไม่ค่อยได้วิ่งในโซนตัวเมือง ไม่รู้ว่าในโซนตัวเมืองเนี่ยราคาจะเป็นอย่างไร แต่ชานเมืองก็อาจจะดีบ้าง อาจจะน้อยบ้าง เป็นบางครั้งคละกันไปก็ถือรวมๆว่าโอเค ส่วนวันนี้ของ Bolt ไม่มีโบนัสให้ทำนะครับผม ของเพื่อนๆคนอื่นๆไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าโบนัสเนี่ย แต่ละคนเนี่ย มันได้ไม่เหมือนกัน น่าจะเป็นเพราะระดับนะครับผมบางคนระดับสูงก็อาจจะได้โบนัสเยอะ ผมอะระดับน่าจะต่ำสุดแหละ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้วิ่ง งานสักเท่าไหร่นานๆวิ่งครั้งวันหยุดทีว่างๆทีอะไรประมาณนี้นะครับผมปี 2026 ผมอะก่อนนั้นเนี้ย ก่อนที่โช้คของผมจะพังนะครับผมรู้สึกว่ารถมันกินน้ำมันเยอะมาก เพราะว่าโช้คมีปัญหาเนี่ยเขาบอกว่าช่างบอกว่าก็มีเกี่ยวกับ ทำให้กินน้ำมันเยอะ พอไปเปลี่ยนโช้คมาก็รู้สึกเหมือนได้เหมือนกันนะ ว่า น้ำมัน กินน้อยลง นะครับผมกินน้อยลงกว่าเดิมก็เลย จะได้ทำให้เราประหยัด ส่วนนี้ไปอีกสักหน่อยนึง แล้วก็ วันก่อนก็เพิ่งไปล้างแอร์รถยนต์มาเหมือนกัน แอร์นี้ก็มีส่วนนะครับผมทำให้กินน้ำมันถ้าใครยังไม่ทราบก็ หมั่นล้างแอร์บ้างนะครับผม ปีละครั้งก็ยังดีนะครับผม ผมก็ล้างก็ประมาณสัก อันนี้ผมจ้างเขามาล้างที่บ้านนะครับผมก็อาจจะแพงหน่อยประมาณสัก800 บาทถ้าไป ล้างที่ร้านเขาเลยก็ประมาณสัก 300-400 500แล้วแต่ร้านก็จะประมาณนี้ วันก่อนผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ วิธีการรับงานของโบไปสำหรับมือใหม่เดี๋ยว เสร็จจากงานนี้นะครับผมคลิปเนี้ยที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยหลังจากคลิปเนี้ยเดี๋ยวก็จะทำวิธีการรับงานของแอปอื่นๆบ้างอาจจะเป็น Grab เป็น Line Man แล้วก็อาจจะเป็นแอปอื่นๆรับงานแอปอื่นครั้งแรกอะไรแบบเนี้ยทาดาผมยังไม่เคยรับเลยนะผมสมัครตั้งไว้เป็นปีแล้วยังไม่เคยรับเลยเดี๋ยวอาจจะมีคลิป แอปใหม่ๆมาให้ดูกันบ้างนะครับผมส่วนแอปของ InDriver ช่วงนี้ก็รู้สึกว่างานไม่ค่อยมี ยิ่งก่อนปีใหม่แบบช่วงกลางๆปีที่แล้วเนี่ย งานไม่มีเลย แต่พอมาช่วงปีใหม่เนี่ยอาจจะพอมีบ้างประปรายนะครับผมเพราะว่าแอปของ InDriver เนี่ย ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติใช้สัก 90% เลยคนไทยก็มีนะครับผมคนไทยก็มีแต่ว่าอาจจะมีน้อยเพราะช่วงปีใหม่พอชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศก็รู้สึกว่ายังพอมีผมก็รับไปบ้างอะไรบ้างนะครับผมแอปของ InDriver ก็นานๆทีถ้ามีงานเด้งเข้ามา แล้วยังไม่ได้รับงานอื่นอยู่ราคาโอเคก็กดรับไป วันก่อนอ่ะผมไปรับของ InDriver ได้ลูกค้าเป็นคนไทยแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนลาวหรือเปล่าแต่เขาพูดไทยได้ เขาบอกว่า ไม่คิดว่าจะมีคนรับอาจจะคนขับไม่ค่อยมีแล้ว ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนไทยเรียกแต่เขาบอกว่าเขาว่า ส่วนมากจะใช้อยู่ที่ลาวเนี่ยใช้ InDriver เยอะมาก เขาบอกแบบนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าที่ลาวเนี่ยใช้ InDriver ซะเป็นส่วนใหญ่เลย น่าจะ เป็นแล้วแต่ละประเทศนะครับผมว่าเขาจะ ฮิต แอปอะไรบางทีแอป Bolt ตอนนี้แอป Bolt ผมว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะที่คนใช้งานเยอะสุดในประเทศไทยแต่ว่าประเทศอื่นบางทีประเทศเช่นประเทศลาวเนี่ยบางทีอาจจะคนใช้น้อยกว่าแล้วแต่นะครับผม ก็มาดูกันต่อไปนะครับผมว่าปี 2026 ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างช่วงปลายปีที่แล้วก็มีอะไรปรับเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมายเลยหลักๆก็เรื่องนั่นแหละที่ใหญ่สุดก็คือให้ไปจดรย18รย17 18นะครับผม ส่วนช่วงปีใหม่ ใครที่ขับ Grab ขับ Bolt ผมว่าก็น่าจะล่ำซำกัน เพราะว่าเห็นโบนัสก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับผมถ้าใครทำได้ แต่มีคนทำได้เยอะเลยบางทีของ Grab เนี่ยโบนัสเนี่ย 6,000 7,000 ได้ทุกวันถือว่าสุดยอด แต่ผมนอนอยู่บ้านนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไม่ได้ มาพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ มาลองรับงานดูแล้วก็มาสรุปให้ฟังกันก็จะประมาณนี้ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กับทุกช่องทาง กับช่อง TON MEE KIK ด้วยนะครับผมมีอยู่ 3 ช่องทางที่ส่วนมากจะลงคลิปหลักๆเลย ก็มี บ้านแดงบ้านแดงคือบ้านนี้ บ้านดำบ้านดำก็ส่วนมากจะเป็นคลิปตัดคลิปสั้นๆอะไรพวกเนี้ย บ้านฟ้าบ้านฟ้าก็มีซิป เป็นเพจแล้วก็มีคลิปเต็มบ้าง ตัด คลิปเดียวสั้นๆลงบ้างนะครับผมก็ฝากไปกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ชื่อช่องของบ้านฟ้าก็ TON MEE KIK ชื่อเดียวกับช่องต้นมีช่อง YouTube เลย ส่วนบ้านดำก็น่าจะเป็น TON MEE KIK เหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาษาไทยหรือว่าจะพิมพ์ ภาษาอังกฤษไปก็ได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ ลากันแค่นี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ